ดาวพรมน้ำลงบนแปลงผักเล็กๆ ริมรั้ว แสงแดดยามเช้า สาดส่องลงมาต้องหยดน้ำค้างที่เกาะพราวบนใบคะน้า ดูระยิบระยับเป็นประกาย มือเรียวบรรจงเก็บใบบัวบกที่แตกยอดอ่อน ส่งกลิ่นหอมสดชื่น ปะปนกับกลิ่นดินชื้น และกลิ่นดอกไม้ป่าบางชนิด เธอยิ้มบางๆ ให้กับความสุขเล็กๆ ตรงหน้า สวนแห่งนี้ไม่ใช่แค่แหล่งทำมาหากิน แต่คือชีวิต จิตวิญญาณและหัวใจของเธอ เมื่อ ห้า ปีก่อน ภาพของสวนแห่งนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ที่นี่เคยเป็นสวนทุเรียนขนาด ห้า ไร่ของพ่อ ที่ถึงแม้จะขึ้นชื่อเรื่องรสชาติ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการแบกรับภาระหนี้สินกองโต การทำสวนทุเรียนเชิงเดี่ยวแบบเข้มข้น พึ่งพาปุ๋ยเคมี และสารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างหนัก ทำให้ดินเสื่อมโทรมลงทุกวัน ต้นทุเรียนอ่อนแอ ป่วยง่าย ผลผลิตไม่สม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุดคือ สุขภาพของพ่อที่ทรุดโทรมลงเรื่อยๆ จากการสัมผัสสารเคมีเหล่านั้น ดาวในวัย ยี่สิบ ปลายๆ เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ หลังจากเรียนจบและทำงานในบริษัทโฆษณามาหลายปี การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพราะอยากกลับ แต่เพราะพ่อจากไปอย่างกระทันหัน ทิ้งมรดกเป็นสวนที่กำลังป่วยไข้ และหนี้สินที่ทับถม แม่ของเธอนั่งเหม่อลอยอยู่ทุกวัน สายตาเต็มไปด้วยความกังวลและความเศร้าโศก ดาวมองรอบตัว บ้านไม้เก่าๆที่เคยอบอุ่น กลับดูหม่นหมอง สวนทุเรียนที่เคยเขียวขจี มีแต่ต้นไม้โทรมๆ และกลิ่นสารเคมีจางๆ ที่ยังคละคลุ้งในอากาศ เราจะทำยังไงดีแม่ ดาวถามแม่ในคืนหนึ่ง ดวงตาของเธอแดงก่ำจากความอัดอั้น หนี้ธนาคารก็เยอะ ผลผลิตก็ไม่ดีเหมือนเดิม แม่ถอนหายใจยาว ไม่รู้สิลูก พ่อเขาทำมาแบบนี้ตลอด เราก็ไม่เคยทำอย่างอื่นเป็น คำพูดของแม่ทำให้ดาวรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ เธอใช้เวลาหลายคืนในการคิดทบทวน อ่านหนังสือเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ และเศรษฐกิจพอเพียง ที่เคยเห็นวางอยู่บนโต๊ะของพ่อตอนยังมีชีวิตอยู่ พ่อเคยบ่นว่าอยากลองทำ แต่ก็ไม่มีโอกาส ภาพของสวนเกษตรผสมผสานที่เต็มไปด้วยพืชผักผลไม้นานาชนิด สัตว์เลี้ยงเดินเล่นอย่างอิสระ ค่อยๆฉายชัดขึ้นในความคิดของเธอ แม่คะ เราจะเปลี่ยนสวนของเรากัน ดาวพูดกับแม่ในเช้าวันหนึ่ง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้จะยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเจออะไรบ้าง เราจะไม่ทำสวนทุเรียนอย่างเดียวแล้ว เราจะปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก แม่ของดาวมองหน้าลูกสาวด้วยความไม่แน่ใจ แต่แววตาของดาวทำให้แม่รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่จุดประกายขึ้นมาอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้ง่ายดายเลย ดาวเริ่มต้นจากการแบ่งพื้นที่สวนทุเรียนออกเป็นสัดส่วนเล็กๆ ค่อยๆ ลดการใช้สารเคมีลงทีละน้อย แทนที่ด้วยการทำปุ๋ยหมักจากเศษพืชผักและมูลสัตว์ เธอไปขอความรู้จากลุงสมหมาย เกษตรกรผู้เฒ่าที่ทำสวนเกษตรอินทรีย์มานานกว่า สามสิบ ปี ลุงสมหมายสอนเธอเรื่องการทำน้ำหมักชีวภาพ การปลูกพืชหมุนเวียน การทำแนวกันแมลง และเทคนิคอื่นๆ อีกมากมาย ลุงสมหมายมักจะยิ้มเอ็นดู และให้กำลังใจดาวเสมอ เมื่อเห็นเธอกลับมาพร้อมคำถามใหม่ๆ ทุกวัน จำไว้นะดาว ดินคือหัวใจของทุกสิ่ง ถ้าดินดี ต้นไม้ก็แข็งแรง ไม่ต้องพึ่งอะไรมาก ลุงสมหมายสอน พลางชี้ให้เธอดูร่องรอยไส้เดือนในดินที่อุดมสมบูรณ์ ดาวลงมือปลูกข้าวในแปลงเล็กๆ รอบคันนา เธอกล้าที่จะขุดบ่อปลาขนาดกลางใกล้กับบ่อน้ำเดิมที่มี เพื่อเลี้ยงปลานิลและปลาดุก ปล่อยเป็ดไล่ทุ่งให้กินหอยเชอรี่ และแมลงในนาข้าว และยังได้ไข่เป็ดเป็นผลพลอยได้ เลี้ยงไก่บ้านไม่กี่ตัวไว้เก็บไข่กินเอง และแบ่งปันเพื่อนบ้าน พื้นที่ว่างระหว่างต้นทุเรียนถูกเติมเต็มด้วยพืชผักสวนครัวนานาชนิด ทั้งตะไคร้ ข่า มะกรูด มะนาว พริก ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว และผลไม้ตามฤดูกาลอย่างมะม่วง มะพร้าว กล้วย ขนุน เธอยังเริ่มปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และสมุนไพรบางชนิดไว้ใช้เอง และเพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้สวน ช่วงแรก ๆ ผลผลิตที่ได้ยังไม่มากพอที่จะพยุงชีวิตและใช้หนี้ ธนาคารทวงถามมาหลายครั้ง เพื่อนบ้านหลายคนส่ายหน้าด้วยความสงสาร บางก็ปรามาสว่าเธอคงทำได้ไม่นาน บางคนก็แนะนำให้เธอขายที่ดินทิ้งแล้วกลับไปทำงานในเมือง ดาวไม่ได้โต้ตอบ เธอก้มหน้าก้มตาทำงานหนักตั้งแต่เช้าตรู่จนเย็นคล้อย เนื้อตัวเปื้อนดินเปื้อนเหงื่อ กลิ่นหอมของดอกไม้ยามเช้า กลิ่นดินหลังฝนตก เสียงไก่ขัน เสียงนกร้อง เสียงจิ้งหรีดเรไรยามค่ำคืน คือเพื่อนแท้และกำลังใจของเธอ แม่ของดาวที่ตอนแรกไม่เห็นด้วยนัก ค่อยๆ เข้ามาช่วยลูกสาวทีละเล็กทีละน้อย จากการเตรียมอาหารเช้าให้ ก็เริ่มลงมาช่วยรดน้ำผัก คอยเก็บเศษใบไม้ไปทำปุ๋ยหมัก จากการนั่งมองลูกสาวทำงาน ก็เริ่มยิ้มให้กับชีวิตที่กำลังงอกงามขึ้นมาในสวน ผักบุ้งโตเร็วนะดาว วันนี้แม่เก็บไปทำแกงส้มดีไหม แม่ของเธอมักจะพูดด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ที่ค่อยๆ กลับมาประดับใบหน้า สามปีผ่านไป สวนทุเรียนที่เคยแห้งแล้งกลับฟื้นคืนชีวิต ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้น มีไส้เดือนและแมลงตัวเล็กๆ กลับมา ต้นทุเรียนแข็งแรงขึ้น ให้ผลผลิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดยแทบไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี พืชผักสวนครัวนานาชนิด ออกดอกออกผลหมุนเวียนกันไปตลอดทั้งปี มีทั้งผักที่ใช้กินในบ้าน เหลือก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้าน หรือนำไปขายที่ตลาดเล็กๆ ในหมู่บ้าน ปลาในบ่อเติบโตเต็มที่ เป็ดไก่ให้ไข่ทุกวัน รายได้ของดาวไม่ได้มาจากทุเรียนเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มาจากผลผลิตหลากหลายชนิดที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ พืชผัก ไข่เป็ด ไข่ไก่ ปลา ผลไม้ตามฤดูกาล และที่สำคัญที่สุดคือ เธอเริ่มนำทุเรียนที่เก็บได้มาแปรรูปเป็นทุเรียนทอด และนำผลไม้บางส่วนมาทำแยม หรือน้ำผลไม้เพื่อเพิ่มมูลค่า เธอเรียนรู้ที่จะทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด เพื่อให้รู้ว่ามีรายได้เท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และจะต้องเก็บออมอย่างไร วันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงสวนของเธอ พวกเขาบังเอิญผ่านมาเห็นป้ายเล็กๆ ที่ดาวเขียนด้วยลายมือตัวเองว่า สวนดาวพอเพียง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นักท่องเที่ยวจึงแวะเข้ามาสอบถาม ดาวเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนผ่านของสวนให้พวกเขาด้วยความภาคภูมิใจ นักท่องเที่ยวประทับใจในเรื่องราวและวิถีชีวิตของเธอมาก ถึงกับขอซื้อผลผลิตติดไม้ติดมือกลับด้วย จากวันนั้นสวนดาวพอเพียงก็เริ่มเป็นที่รู้จัก มีผู้คนแวะเวียนมาเยี่ยมชม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และบางคนก็กลับไปใช้ชีวิตตามรอยดาว ดาวเคยคิดว่าการกลับมาบ้านเกิดเพื่อทำสวนคือความล้มเหลวในชีวิต แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่านี่คือการเดินทางที่สำคัญที่สุด เธอไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมท่ามกลางความกดดันในเมืองใหญ่ เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกร้อง มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเหนือยอดไม้ ลงมือพรวนดิน รดน้ำพืชผักที่เธอปลูกผลิดอกออกผลให้เธอได้ชื่นชม สัตว์เลี้ยงที่เธอดูแลก็ให้ประโยชน์กับเธอมากมาย เธอมีเวลาให้แม่มากขึ้น ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนบ้าน ได้ช่วยเหลือแบ่งปันในสิ่งที่ตนเองมี และที่สำคัญที่สุด เธอมีชีวิตที่สงบสุข มั่นคง และเป็นอิสระ ในบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่กำลังนั่งผ่อนคลายอยู่ใต้ร่มมะม่วง ดาวมองเห็นแม่กำลังเก็บพริกอยู่ตรงแปลงผัก แม่หำเพลงเบาๆ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ดาวรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ เธอไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แต่เธอก็ไม่ได้ยากจนข้นแค้น เธอมีกินมีใช้ มีที่อยู่ที่ยืน มีอิสรภาพ และมีใจที่เปี่ยมสุข จากสวนทุเรียนที่เคยป่วยไข้ วันนี้กลายเป็นสวนเกษตรพอเพียงที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความหลากหลาย ที่แห่งนี้สอนดาวว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่อยู่ที่ว่าเรามีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามี และรู้จักแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้ผู้อื่น การลงมือทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่เรื่องของความยากจน แต่คือทางเลือกของความมั่งคั่ง ที่ยั่งยืนทั้งทางวัตถุและทางจิตใจ การได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ได้ใช้ชีวิตอย่างสมถะ และได้เห็นคุณค่าของผืนดินและสายน้ำอย่างแท้จริง คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ